ดินสอจับดินสอด้วย
จากดินสอให้ถูกด้วยค่ะ
อ่ะ บวกสิบ ลบเจ็ดบวกหนึ่งบวกห้าเซตตอบ
เก้า
แปดเก้าค่ะ
เก้าครับ
อ่าไม่มีไหมนะอ่ะ
ไม่มีใหม่ตอบให้ดังเอ่อพร้อมกัน
ตอบให้ดังๆเลยนะเอาทั้งสองคนเลยอ่ะต่อไปบวกสิบเอ็ด
ไม่ทัน
ลบเจ็ดบวกห้าลบหกเซตตอบ
สามครับ
สามครับ
สองสาม
แค่ตอบว่าสอนสอนก็ได้นะ อ่ะต่อไปบวกสิบห้าลบเจ็ดบวกหนึ่งลบเจ็ดเซตตอบ
หนึ่งครับ
ตื่นเต้นหรือเปล่าคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น อ่ะต่อไปเอาเอาใหม่ค่ะเอาใหม่บวกสิบหกลบเจ็ดลบแปด บวกหนึ่ง เซตตอบ เท่าไหร่คะ
เจ็ดค่ะ
เท่าไหร่คะ
เจ็ด
อ่าเท่าไหร่คะ สองเอาใช้ลูกคิดเลยใช้ลูกคิดเลยเอาเท่าไหร่คะเอาเออเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่เอาเอาใหม่
เท่าไหร่คะ
พร้อมยังคะเอาพร้อมหรือยังนี่เอาพร้อมยังเอาใจลูกคิดเอาใจลูกคิด
ตื่นเต้นตื่นเต้นหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าหายใจออก
หายใจเข้าลึกๆอ่าหายใจออก ตื่นหรือยังนี่ตื่นหรือยังนี่
หรือยังครับ
เอาหายใจเข้าลึกๆเอาต่อไปเอาใหม่นะเอาใหม่
หายใจลูกคิดอ่ะ ฐานอะไรคะซาจ้ะ
ฮะ
ฐานสิบ
ฐานสิบนะฐานสิบ
ลบหรือบวก
ลบนะ
อ่าฐานสิบลบนะฐานสิบลบ
ฐานสิบลบ เอาต่อไปเอาใหม่นะเอาบวกสิบ ลบเก้า บวกหนึ่งบวกสองเซตตอบ
สี่ค่ะ
สี่ค่ะต่อไปบวกสิบลบเก้า บวกสองบวกหนึ่งเซตตอบ
สี่ค่ะ
สี่ค่ะอ่าแสดงว่าเข้าใจแล้ว ต่อไปบวกสิบห้า บวกเก้าลบเก้า บวกสามลบแปดเซตตอบ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งครับ
หนึ่งอ่าต่อไปบวกสิบหกลบเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่งเซตตอบ
เก้าค่ะ
เก้าครับ
เก้าค่ะอ่าต่อไปบวกสิบ ลบแปด บวกเจ็ดลบแปดเซตตอบ
หนึ่ง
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะอ่าต่อไปบวกสิบเอ็ดลบแปดบวกหกบวกสองเซตตอบ เท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดค่ะต่อไปบวกสิบหกลบแปดบวกลบสอง บวกสามเซตตอบ
เก้าค่ะ
เก้าครับ
เก้าค่ะอ่ะต่อไปบวกสิบเจ็ด ลบแปดลบสองบวกหนึ่งเซตตอบ
แปด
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ